วันที่เก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบแปด
ท่านที่เป็น ราชภัฏผู้ลาบวชทั้งหลาย ในการบรรยายครั้งที่สิบสามนี้ ผมจะได้กล่าวโดยหัวข้อ ว่า ความมีปัจจัย แห่งนิพพานและวัฏฏะ ในการบรรยายครั้งที่แล้วมาเราพูดถึงการเคารพตัวเอง ถ้ามีการเคารพตัวเองกันจริงๆก็ต้องสร้างปัจจัย แห่ง นิพพาน แล้วก็มุ่งทำลายปัจจัย แห่งวัฏฏะ เดี๋ยวนี้ คนในโลกนี้ไม่ได้รู้จัก ใจแห่งนิพพานหรือวัฏฏะ กันยิ่งขึ้นทุกที ดังนั้นเขาจึงไม่ได้มีเจตนาที่จะ สร้างปัจจัยแห่งนิพพาน หรือสร้างปัจจัยแห่งวัฏฏะ ก็ได้ แต่โดยที่แท้จริงแล้วเขา ไม่ชอบปัจจัยแห่งนิพพาน คือไม่ได้สร้างปัจจัยแห่งนิพพาน เพราะไม่รู้จัก แต่กำลังสร้างปัจจัยแห่งวัฏฏะ หรือว่าดูดดื่มอยู่ในปัจจัยแห่งวัฏฏะ โดยไม่สั่ง ไม่ลืมตา นี่เขาทำไปตั้งที่ไม่เจตนาไม่รู้สึกตัว คือไม่ได้ ไม่ได้ชอบหรือ เกลียดปัจจัยแห่งวัฏแห่งนิพพานโดยเจตนา ถ้าไม่รู้จัก แล้วก็ไม่ได้ รักปัจจัยแห่งวัฏฏะโดยเจตนาเพราะไม่รู้จักแต่ว่าที่เขากระทำอยู่นั่นมันเป็นการ พอใจ ในปัจจัยแห่งวัฏฏะ ที่นี่เท่าที่เขารู้เรื่องพระนิพพานอยู่บ้างในเวลานี้ สำหรับคนที่มีการศึกษา อย่างปัจจุบันนี้ เมื่อพูดถึงปัจจัยแห่งนิพพานเนี่ย เขารู้สึก ขึ้นในใจมันเป็น ว่ามันเป็นของคนโง่ คนงมงาย หรือเป็น ของเก่า เกินสมัย แบบ ไดโนเสาร์เต่าล้านปี อีกตามเคย คือจัดไว้ในเรื่อง ชนิดนั้นอยู่ในจำพวกนั้น นี่ที่นี่มันก็กลับกัน เขาเห็นว่าไอ้พวก พอใจในนิพพานหรือในปัจจัยแห่งนิพพานเป็นคนโง่ แต่แล้วเขาก็เป็นคนโง่เสียเอง คือโง่ในข้อที่ไม่รู้ว่านิพพานนั่นมันเก่าไม่ได้ นิพพานนี่เป็นสิ่งที่เก่าไม่ได้คือเป็นของใหม่ อยู่เสมอ ที่จริงก็ไม่ควรจะเรียกว่าใหม่ แต่ถ้าไม่เรียกว่าใหม่ก็ฟังไม่ถูก เรียกว่ามันไม่เก่ามันไม่รู้จักเก่ามันไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงมันจะเก่าอย่างไรได้ แต่พูดอย่างสำนวนธรรมดาธรรมดาก็ตั้งว่าใหม่อยู่เสมอ เป็น ปัจจุบันอยู่เสมอ ไม่มีความเป็นอดีตหรือเป็นอนาคตได้ คำพูดคำนี้ ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลาย ที่เป็น ราชภัฏหรือนักศึกษาอย่างในรุ่นนี้จะไม่เข้าใจหรือบางทีจะไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำไป คือไม่ได้เคยไม่เคยได้ยินสิ่งที่ เขาถือว่าไม่เป็นอดีตไม่เป็นปัจจุบัน ไม่เป็นอดีตไม่เป็นอนาคตแต่เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ คือมันมีอยู่เสมออย่างไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าสิ่งนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะมันไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยมันจึงไม่เปลี่ยนแปลง ในความที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยมันจึงมีอยู่อย่างนั้นเสมอไป จึงเรียกว่า ไม่เก่าไม่รู้จักเก่า หรือจะเรียกว่าไม่ว่ามันใหม่อยู่เสมอก็ได้ ไอ้คำพูดนี้คงจะเข้าใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่นั่นมันคืออะไร เพราะฉะนั้นก็ไป สังเกตดูเอง ค้นคว้าหาดูเองว่าอะไรบ้าง ที่มันจะเป็นอย่างนั้นอยู่เสมอไม่มีการเปลี่ยน คือไม่มีอดีตกับเขาไม่มีปัจจุบันกับเขา ในที่นี้ก็ได้แก่ สิ่งที่เรียกว่า พระนิพพาน นั้นก็คงจะลึกลับมาก อยู่ สิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งมี ลักษณะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวก็ค่อยๆรู้กันว่ามันคืออะไร เดี๋ยวนี้ก็ ต้องการจะให้สนใจเลยจุด ตั้งต้นที่ว่านิพพานนี้ไม่มีเก่าหรือแต่ใหม่อยู่เสมอ และพูดในทางประโยชน์ ถ้าใครเข้าถึง ก็มีประโยชน์สูงสุด แต่มันยิ่งกว่านั้นก็จะอีกคือว่ามันเข้าถึงอยู่ ระดับใดระดับหนึ่งโดยอัตโนมัติ นวดโดยธรรมชาติโดยไม่รู้สึกตัว นั้นคนเราจึง ไม่เป็นบ้า หรือไม่เป็นโรคประสาทชนิดที่จะต้องตาย เพราะมีสิ่งที่เรียกว่านิพพานเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เป็น ระยะระยะระยะ คือความดับเย็นแห่งกิเลส หรือความรู้สึกที่เป็นกิเลสเนี่ยมันมีได้โดยธรรมชาติตามธรรมชาติ เป็นระยะเป็นระยะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็เป็นบ้า คือมันอัดอยู่ในความกดดัน เบียดเบียนของกิเลสเช่นอยากหิวเป็นเปรตอยู่เสมอ มันก็ต้องเป็นบ้า หรือเป็นโรคประสาทชนิดที่ว่าทำให้ต้องตายลงไปเลย เนี่ยประโยชน์อานิสงส์ของสิ่ง ที่ไม่รู้จักเก่า หมายความว่าเรามี นิพพานชนิดหนึ่ง เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือดับหรือหยุดหรือพักผ่อนใน ความ ลุกโผล่งของกิเลสอยู่เป็นระยะระยะ ถ้าว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ก็จะต้อง พิจารณากันต่อไป ตามลำดับ